สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูรัตดานะคะ ชื่อเล่นชื่อครูเจี๊ยบ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมเล่นบทบาทสมมุติ เราจะมาร้องเพลงกันเด็กๆพร้อมหรือยังคะ แล้วเด็กๆแนะนำตัวเองด้วยนะคะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิมพรแซ่ตันค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องปุ้ยค่ะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกันติยารักดี ชื่อเล่นว่าแมวนะคะ และเธอล่ะคะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพรเพ็ญชินวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเพนค่ะ และเธอล่ะชื่ออะไรจ๊ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพนีรุ่งสว่าง ชื่อเล่นชื่อน้องต้อมค่ะ
แล้วเธอล่ะชื่ออะไร สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวานิสายางามนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องวันค่ะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลักษณาลีทิติกากูล ชื่อเล่นน้องกุ้งค่ะ แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์สากระแสนะคะ ชื่อเล่นชื่อชื่อปอยค่ะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร
สวัสดีค่ะ ชื่อฝันตาคนลำนะคะ ชื่อเล่นครูตาค่ะ แล้วเธอล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพิมลรัตน์สวัสดิผลนะคะ ชื่อเล่นว่าน้องเพียงค่ะ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อช่อปากาผ่องแผ้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้ แล้วเธอล่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อสลินยาแสงสำเรืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเจ
อ่า เด็กๆ เห็นตัวอย่างแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมแนะนำตัวเองมากับคุณครู แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้ครูรัตดาขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ